ค่ะ <coughs> อันนี้มาชมกล้วยนิ้วจระเข้นะคะ ค่ะ นิ้วจระเข้ ไม่ได้ถ่ายหลายวันละ นี่นะคะ นิ้วจระเข้ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ กล้วยนิ้วจระเข้ ถ่ายให้ชมค่ะ นิ้วจระเข้เป็นแบบนี้นะจ๊ะ ถ่ายไว้ก่อน เดี๋ยวต้นหักก่อนไม่ได้ถ่าย พยายามจะถ่ายปีใหม่แล้ว แต่กินไปปีหนึ่งแล้วนะคะ เครือหนึ่งละนิ้วจระเข้ นี่เครือที่สองของต้นนี้นะคะ กล้วยนิ้วจระเข้ค่ะ แบบนี้นะคะ ที่สวนเราลูกแบบนี้ ส่วนใครเป็นลูกลักษณะแบบไหนก็ว่ากันไปนะคะ ของเรามีแค่พันธุ์นี้นะคะ นี่ค่ะ กล้วยนิ้วจระเข้จะเป็นแบบนี้นะคะ ลง YouTube ไว้ให้ใครซื้อมาปลูกก็ได้รู้ว่าสายพันธุ์อะไร ลักษณะหน่อและใบก้านค่ะ ประมาณนี้นะคะ นิ้วจระเข้สวนฉะเชิงเทราจ้า บ๊ายบาย